สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ ก็อีเวนต์วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยครับ นี่ ตัวละครใหม่นะครับ นี่ครับ White Tiger นะครับ เสือขาว ก็เมื่อกี้ผมเข้าเกมมาแล้วมันแจกตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆไปรับได้เลยนะครับ ใน inbox ครับ ทุกคนมีหมดนะครับ การจะได้มาซึ่งการ์ดตัวละคร White Tiger นี่ก็ จะต้องสะสมการ์ด S บวกสองอันนะครับ ก็ถึงตอนนี้ประกาศยังไม่มานะครับ แต่ว่าเดาไม่ยากนะครับว่าเป็นแพ็คอัลบั้มสะสมก็ต้องมาดูที่แพ็คการ์ด อ่ามี มีแพ็คการ์ดพิเศษด้วยนะครับ มีอะไรเนี่ย แล้วจะเอาทำไมล่ะเนี่ย มันดันมีคนซื้อแล้วนะ ตั้งร้อยเพชรเนี่ยนะ อันนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไร มีเนี่ยครับ ก็สะสมแพ็คพรีเมียมธรรมดาเลยครับ ไม่มีแพ็คพิเศษนะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วผม ค่อนข้างจะดองของไว้เยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเปิดจากของดองกันเลยดีกว่า เอ่อ เราอยากได้ เนี่ยครับ ทวน S บวกนะครับ เราจะต้อง เราจะต้องนี่ครับ เราจะได้ เราจะต้องได้ทวน S สามอันก่อนนะครับ อืม ทวน S สามอันอย่างเดียวเลยเหรอ ทวน S สามอันนะครับ ได้ทวน S บวก ตอนนี้ประกาศยังไม่มาเนี่ย เดาอย่างเดียวเลยครับ ก็ลองเปิดแพ็คดองดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีหรือเปล่า อ้าวมีทองด้วยนะครับ โอ้ย ทองเยอะเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ได้ไปแปดแสนนะครับ อีเวนต์นี้ให้เปิดแพ็คพรีเมียมกันอีกแล้ว มีเท่าไหร่ก็เปิดเลยนะครับ เพราะว่าได้ทองค่อนข้างเยอะ ได้ไปอีกสามแสนนะครับ หมดเว้นนี้บอกเลยรวยอ่ะ เพราะทองแจกเยอะมาก ได้มาอีกแสนแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดของดองไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันครับ เพราะ ประกาศยังไม่มาก็ เดาได้อย่างเดียวครับ ก็หวังว่ามันจะเจอทวน เอส บ้างนะครับเนี่ย ทำไมมันมีเป็ด เอส ออกเยอะจัง ผมว่ามันต้องมีอะไรกับเป็ด เอส แน่เลย นี่เราได้เป็ด เอส มา สองตัวแล้วจำไม่ผิด เดี๋ยวไปดูก่อน อืม เล่นรอบนะครับ หนึ่งรอบได้หนึ่งแสน เอ้ยไม่ใช่ คูณสองหนึ่งแสน คูณสาม ยี่สิบเพชรนะครับ แล้วคูณห้า แพ็กการ์ดพรีเมียม เล่นรอบรายวันก็ได้แพ็กพรีเมียมนะครับ อีเวนต์นี้ให้เปิดแพ็กแน่นอนครับ เคลียร์ของก่อน เคลียร์ช่องการ์ดก่อน ทำยังไงถึงจะได้ทวนเนี่ย มี มีลูกเต๋ามาใหม่นะครับ ลองซื้อลูกเต๋าดูแล้วกันครับ เผื่อได้ทวนแถม ลูกเต๋าลานะครับ ก็ซื้อได้ในราคาหนึ่งล้าน ห้าแสนทองนะครับ อ๋อ อัพเต๋าลาเต็มนี่ได้นี่นะครับ ได้แพ็คพรีเมียม แบบสิบการ์ดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใช้เต่าลาแล้ว ก็คู่ขี้บวกสามนะครับ ส่วน status อย่างอื่นก็จะดีกว่า เสมอนะครับ ของใหม่ย่อมดีกว่าของเก่า ตอนนี้ก็เป็นเต่าใหม่แล้วนะครับ เต่าลา อืม ผมทำยังไงถึงจะได้ทวนเนี่ย มันประกาศยังไม่มาก็เลยงง แต่รู้สึกเนี่ย ถ้าซื้อ ถ้าซื้อนี่มีทวนเลยนะครับเนี่ย ซื้อด้วยเงินนะ หรือทอง อันนี้อ่ะ อันนี้มันเขียนว่าแพ็คแซลลี่ไม่ใช่เหรอ แซลลี่ที่เติบโต มันไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวลองซื้อให้ดูหนึ่งแพ็คนะครับ แล้วไงต่อ อืม ซื้อแล้วไปอยู่ตรงไหนล่ะ เดี๋ยวเอาที่อัพเต่าเมื่อกี้ก่อนนะครับ อ๋อ ได้ทวน B นะครับ โอเค รวมการ์ดแน่นอนครับ พอจะรู้แล้ว เมื่อกี้เราไม่ได้เข้าไปเข้าไปหน้ารวมการ์ด เดี๋ยวไปหาแพ็คที่ซื้อเมื่อกี้ก่อนนะครับ ที่เขามีแซลลี่ขายอ่ะ อ๋อ การ์ดเต็ม เพราะว่าแซลลี่อ่ะ มันเอาไว้รวมแพ็คแล้วมันจะอ่าขึ้นไวนะครับ นี่ครับ ทวน B รวมทวน B ได้ทวน A หรือ A บวก ทวน A หรือ A บวก ทวน ทวน A บวก ทวน A นะครับ ได้ทวน A บวกหรือ S แต่ถ้าทวน A บวก บวกกันเองเนี่ย ได้ทวน S หรือ S บวก โอ้ ถ้าได้ S บวกนี่ได้เลยนะครับ อันดับแรกเราต้องหาทวนให้เจอก่อนนะครับ โอเค นี่ก็เข้าใจแล้ว เดี๋ยวอัพทวนสักหนึ่งอันก่อนดีกว่า มันจะนานนะครับเนี่ย เพราะว่าอีเวนต์แบบนี้ ถ้ายังไงเดี๋ยวรอประกาศมาชัดๆ เดี๋ยวผมมาทำคลิปสองให้ดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้มา มารีวิวถึงวิธีทำก่อนนะครับ เมื่อกี้เราได้ทวนมาหนึ่งแล้วเนาะ โอ้โห ทวน B ไม่ค่อยอยากจะรวมเท่าไหร่เลย สู้ไปหาทวน A ง่ายกว่าไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์ช่องการ์ดไปก่อนแล้วกันนะครับ วิธีเคลียร์ช่องการ์ดให้ได้ดีที่สุดก็ เนี่ยครับ หาอัพอะไรสักอย่าง อัพหนังสือดีกว่าครับ การ์ด B ไป ยังไม่มี สองร้อยหกสิบเองอะ อยากขยายช่องจังเลย แต่มันมีแม็กแล้วนะครับ เดี๋ยวเนี่ย เคลียร์ไปให้หมดเลยเนี่ย เคลียร์ที่ไปให้หมดครับ ตอนนี้ เดี๋ยว อี พี หนึ่งเราทำสั้นๆก่อนแล้วกันครับ เพราะว่ามันจะนานแน่ๆเลยได้เท่าไหร่อะ เหลือสองร้อยสิบหก โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวขอไปเปิดแพ็คที่ซื้อมาเมื่อกี้ด้วยร้อยเพชรก่อนนะครับ แพ็คที่ซื้อมาเมื่อกี้ด้วยหนึ่งร้อยเพชร อ่า เป็นแพ็คแซลลี่คูณห้านะครับ ก็เอาไว้เป็นวัตถุดิบตีบวกนะครับ เพราะว่า อีเวนต์นี้รวมกระจายแน่ๆครับ สิ่งที่เราต้องรวมให้ได้ก็คือ เนี่ยครับ ร้อยเพชร สิ่งที่เราต้อง ต้องหาให้ได้คือหาทวนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาทวนก่อนแล้วนะครับ ว่าจะได้กี่อัน แล้วผมอาจจะไปรวมหลังไมค์นะครับ แล้ว พอใกล้ๆเราจะ มาทำให้ดูอีกทีนะครับ เพราะ รวมการ์ดน่าจะนานครับ เดี๋ยวเราต้องหาทวนก่อน เจอแต่ทอง ทองเยอะจริง เวียนนี้รวยครับ ชื่อไม่ขึ้นนะ ไอตัว White Tiger นี่ skill เมื่อกี้อ่านมานะครับ มันจะเมื่อตกเมืองคู่ต่อสู้มันจะได้ marble นะครับ ผมก็เลยงงๆว่ามัน มันจะมีประโยชน์ยังไง มันให้ทองมาเยอะเนี่ย มันตั้งใจให้เรารวมไปละ ตอนนี้แพ็กฟรีเราก็เปิดมาเยอะแล้วนะครับ ยังไม่เจอทวนนะครับ เปิดจนเต็มอ่ะ เดี๋ยวขอไปเคลียร์ที่ก่อนนะครับ เพื่อทวน S บวกใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราอัพทวน B ไปก่อนอันนึงแล้วกันครับ ได้อะไรแถมไหมเนี่ย เปิดแพ็คต่อครับ ของดองนี่หายากอยู่เหมือนกันครับเนี่ย นี่ไงเจอแล้วทวน B โอเค B สองอันเป็น A ใช่ไหม เปิดให้หมดเลยนะครับ อีเวนต์เนี้ย กล่อง เดียวกล่องอะไรก็เปิดให้หมดเลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะได้ทองคุ้มอยู่นะครับ อืม โอ้ จิ้มผิดจิ้มถูกครับ โทษทีด้วยนะครับ โอเคเต็มครับ เดี๋ยวลองรวม B ให้ดูคู่หนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเราโชคดีเนี่ย เราจะได้ A บวกนะครับ ได้ A ครับ เสร็จแล้วก็ต้องไปหา A ต่อ ก็ค่อนข้างจะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ในการรวม ผมต้องหาทวนให้เจอก่อนอะ อืม ล้าน ล้านสองเลยนะครับเมื่อกี้ แพ็คห้าได้ล้านสองนี่คุ้มมากครับ เปิดแพ็คห้าดูครับ เผื่อเจอทวนอีก เต็ม <laughs> ไปรับทองก่อนแล้วกันครับ เจ็ดแสน หนึ่งแสน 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 ห้าแสน เปิดต่อครับ เดี๋ยวเราเปิดอีกชุดนี้อีกสักชุดเดียวนะครับ แล้วก็ พอก่อนนะครับ เพราะว่า น่าจะหายากอยู่ครับทวน โอเคครับ มา ขาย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  เอ นี่ไว้เป็นวัตถุดิบรวมนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ รีวิวอีเวนต์ก็เดี๋ยว อี พี สอง เดี๋ยวน่าจะมาทำต่อให้ดูนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวขอไปเปิดทวนหาทวนหลังไมค์ก่อนนะครับ เพราะทวนมันหายากอยู่ แล้วมันใช้เวลาค่อนข้างนานครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ